มันก็บู๊คนอายุมากก็จะแบบเราหน้ามืดหรือเปล่าตามสูตรเป๊ะเลยเรารู้เลยอ๋ออายุเราได้แล้วเว้ย ปึ๊บมันก็เห็นโคมไฟแกว่งไปแกว่งมาก็เอาไม่ใช่เว้ย แล้วคราวนี้ ยอมรับว่าเราไม่มีชุดความรู้ว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวจะต้องทำไง จะวิ่งหรือจะมุดใต้โต๊ะก็มีฝรั่งมุดใต้โต๊ะมีคนไทยเริ่มวิ่งแล้ว ระหว่างคิดไปคิดมาว่าทำไงเราก็ระแวงในหัวขึ้นมาว่า มันจะเจ๊งตอนแกกำลังเอายังไงเอายังไงเนี่ยจะทำไงก็ต้องทำสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องบอยผู้หญิงก็วิ่งมาบอกพี่คะ ควรจะวิ่งไปหาที่ปลอดภัยนะคะแล้วเขาก็วิ่งนำไปเลย ผมก็ ตังยังไม่ได้จ่าย แต่บอยนำเราวิ่งตาม ก็วิ่งตามเขาไป
เออ
ก็ออกไปนอกข้างนอก แล้วก็จะกลับเข้ามาก็กลับไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็
อืมให้ว่าติดแล้ว
เข้ามาดูแลแล้วไม่ให้เข้า ก็วันรุ่งขึ้นพอดีผมไม่มีงานผมก็เลยต้องกลับไปจ่ายค่าอาหารเพราะรู้สึกไม่ดี
เออเรายังจ่ายเนาะ
ไปจ่าย
หลายๆร้านเขาก็ให้กินฟรี
เออ
ไม่เขาไม่เอาที่จะเล่าคือเขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่เป็นไร
อ่า
ไม่มีใครอยู่เคลียร์ดังนั้นแล้ว
อืม
ก็เลยโอเคขอบคุณครับก็ไปนั่งโต๊ะเดิมเลย
เออ
แล้วก็ไปกินอีกรอบ
สั่งเหมือนเดิมเลย
เออ
เพื่อไม่ติดค้างนะอุดหนุนแกใหม่ก็ได้
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอกลับไปสำรวจบ้านอะไรแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
บ้านผม
ใช่
ใช่
ไม่เป็นยังไงครับ สบายดีครับ
ปกติดีใช่ไหม
บ้านไม่ค่อยน่าจะเป็นอะไรไหม
อืมส่วนใหญ่บ้านไม่เป็นไร
ก็แต่ว่าในครั้งหนึ่งตอนนู้นน่ะจำได้ไหมที่เชียงใหม่มีแผ่นดินไหวแล้วก็มาถึงกรุงเทพอ่ะ เขาก็มีการพูดกันว่าอย่าไปมองที่ขนาดตึกว่าสูงหรือเตี้ยแต่ให้อย่างหนึ่งที่เป็นหลักการก็คือถ้าเลยปี 50 เนี่ยมันจะมี กติกาของวิศวกรรมว่าจะต้อง สร้างอาคารให้ทนแรงแผ่นดินไหวด้วยกี่ริกเตอร์ก็ว่าไป
แล้วอย่างน้องเอมนี่อยู่คอนโดไหมคะหรือว่า
น้องเอ็มอยู่ข้างนอกทำงานอยู่ครับ
จังหวะนั้นเรามีโทรไปหาลูกเลยไหมคะหรือว่าวิ่งตัวเองก่อน
ก็วิ่งออกมาก่อนแล้วก็โทรระหว่างวิ่งไม่ดีเดี๋ยวหกล้ม
คือพี่ดูอยู่คนเดียวทานข้าวคนเดียว
ที่ไม่ดีคือเอ๊ะน้ำเสียงเราผิดปกติเหรอเพราะฮัลโหลเอ็มเป็นไง พ่ออย่า panic นิ่งก่อน รู้สึกเหมือนแก่กว่าเดิมเยอะเลย ทำไมโดนเด็กพูดอย่างนี้
ลูกก็
อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าทำไมมันพ่อดูเหมือน panic เหรอ เมื่อกี้แม่มาโทรมาก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างเรื่องนี้เกิดขึ้นมันสอนอะไรในตัวเราบ้างไหมครับคุณ
สอนอะไร จริงๆมันสอนให้เราตระหนักว่า บางทีเราเข้าไปในบางสถานที่เขามีการแจ้งว่าทางออกฉุกเฉินอยู่งี้นะสมมุติคุณเข้าไป
อืม
ในอาคารบางที่ที่เขาจะจัดสัมมนาหรืออะไรเขาก็จะบอกว่าทางออกฉุกเฉินมีตรงนี้นะ
อืมอืม
โปรด ฟังเขาอย่างตั้งใจแล้วก็ ลองหลับตาเพราะว่าถ้าเกิดไฟไหม้ เราไม่เห็นทางไฟมันจะดับหมดเลยแล้วเราอยู่ในอาคารปิดไม่มีหน้าต่าง คุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยคุณก็บอกว่าหนีได้หนีได้ลองหลับตาแล้ววิ่งดูดิ เพราะฉะนั้นต้องให้ความใส่ใจเครื่องบินเขาก็จะบอกว่าให้อย่างงู้นอย่างนี้ถูกไหมขึ้นเรือเขาก็จะบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ออกไปทางไหนยังไงก็เหล่านี้ครับก็แปลว่าเขาทำมาจากประสบการณ์ที่มีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตมาแล้วนะจึงเกิดเป็นชุดความรู้มาฝากทุกคนว่าต้องพิจารณาจริงๆนะ พอถ้าไม่ใส่ใจอยากพูดก็พูดไปไม่สนใจพอมันมีเรื่องมันหนีไม่ได้ไง
อืม
เหตุการณ์นี้มันทำให้พี่ดู panic บ้างไหมคะ
ไม่เลยพี่เป็นคนที่แบบไม่ตกใจอะไรครับ <laughs> ก็มีบ้างแหละครับ ก็ต้องควบคุม
แล้วอย่างการแจ้งเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พอแบบว่าจะ
อันนี้จะให้ไปด่าเขาใช่ไหม
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าอยาก
หมายถึงแล้วเรา
ในมุมมองของพี่ตู่มองว่ามัน
มีประสบการณ์หรือว่าพี่ดูไปต่างประเทศแล้วแบบเห็นว่า
มัน
มันมีระบบอย่างนี้
เคยได้ยินว่าใช่มีก่อนหน้านี้เราเคยมี สึนามิเราก็เซตระบบแจ้งเตือนเรื่องคลื่นเรื่องอะไรมาแล้วว่าถ้ามันเกิดแผ่นดินไหว ที่ประเทศอื่นไอ้ผลที่มันจะตามมาถึงเรามันมีเวลาเป็นนาทีถ้าเราบอกประชาชนได้ก่อนก็จะดีขอบคุณครับ ก็เหมือนมีการ เฮ้ยตอนตื่นเต้นมันจะแบบเฮ้ยเราต้องทำระบบเราต้องมีอะไรแล้วพอมันเลยไปอ่ะ เราก็ลืมไป ลืมทั้งคนทำลืมทั้งคนที่อยากควรจะได้รับการแจ้งเตือน
เหมือนตั้งแต่สึนามิเขาก็รัฐบาลชุดนั้นเหมือนอาจจะรับปากว่าจะมีการแจ้งเตือนแต่ก็ยังไม่มาถึง
ก็นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ก็ไม่มองว่าเป็นไงมันเหมือนแบบพอมันเลยไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
เรามองว่าเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนในโซเชียลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาเตือนกันเองไงพี่ดู เราไม่ได้รับ
อันนั้นเป็นกลไกธรรมชาติที่มันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างนั้นอยู่แล้วสมมติไม่ถ้าไม่มีโซเชียลเราเป็นมนุษย์อยู่ในป่าเผ่าเดียวกันมันก็ต้องตะโกนบอกเฮ้ยข้างบนถล่มลงมาแล้วนะเว้ยวิ่งไว้พวกเรามันก็ต้องอันนี้มนุษย์ทุกคนก็ต้องช่วยเหลือกันแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ดีแล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วก็ส่งเสียงบอกไปว่าอะไรที่มันทำได้ดีกว่านี้ก็ทำหน่อยนะคนที่รับผิดชอบทำหน่อยนะครับ
ก็รอในอนาคต
ครับ
ถามถึงงาน
ไอ
ในวงการเห็นบอกว่าอยากเล่นภาพยนตร์ด้วยกันกับลูกน้องเอมมีงานติดต่อเข้ามายัง
ยังครับ เยอะมาก ไม่หรอกเล่นกับลูกหรือเล่นกับใครก็ได้ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีหมดเพราะว่า จากประสบการณ์เนี่ยทุกละครทุกซีรีส์ทุกภาพยนตร์เนี่ย เราได้อะไรที่เป็นความรู้ที่ไม่เหมือนเดิมเสมอแม้แต่แค่เปลี่ยนผู้กำกับคุณก็จะเห็นวิธีทำงานวิธีคิดวิธีมองผมว่า สิ่งที่ สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คนอื่นที่เราจะได้ประโยชน์จากเขาคือความคิดของเขาเป็นเรื่องที่ดีงามถ้าเราหัดพิจารณาอย่างให้เกียรติอย่างเคารพแล้วก็อย่างตั้งใจเราก็จะได้ประโยชน์นั้นๆกับทุกงานนะครับ
อ่า
ไออย่างตัวพี่เอมเองเงี้ยตอนนี้เขาก็คือเหมือนแบบงานเข้ารัวๆพี่ดู
อืม
เหรอ
เขามีแบบว่า
เดินวงเดินแบบแล้วนะพี่หมู
อ๋อ เอา เออเขามีมาปรึกษาเรื่องการแสดงเราบ้างไหม
เอาไม่ ก็เขา ในโลกสมัยนี้มันมีกลไกของมันอยู่แล้วว่าเมื่อจะทำให้เกิดนักแสดงคนหนึ่งขึ้นเนี่ย โดยมาตรฐานที่แต่ละบริษัทเขาทำเขาก็จะมีโค้ชมีครูมีอะไรต่างๆนานาซึ่ง สำหรับผมเนี่ย การค่อยๆเลือก ไม่ใช่ เหมือน อะไรดีอะก๊วยเจ๋ง มังกรหยก
<laughs>
มีอาจารย์ 7-8 คนผลคือเจ๊งกระบงไง
อ่า
มันจะตีกันไอ้คนนี้สอนอย่างนี้คนนั้นสอนอย่างงู้นผมก็ไม่อยากให้มันเกิดกลไกแบบนั้นก็คุณก็ต้องเลือกกับสิ่งที่เขาเลือกมาแล้วว่าคุณควรจะได้โค้ชคนนี้ครูคนนั้นสอนแบบนี้เป็นแบบนั้นไว้เรื่องหน้าค่อยเพิ่มคนอื่นไม่ใช่โผล่ไปทีเดียว10คนสอนไม่เหมือนกันสักอย่างใครใครใครก็ไม่ไหวก็งง
เออ
คือเราปล่อยให้เขาเรียนรู้เอง
ครับ
อืม
กลายเป็นว่าตอนนี้คือผลงานมันปังเอ้ยตัวน้อง ปังกว่าผลงาน
ปังมาก เออ
ผลงานกำลังตามมาเรื่องนำความดังนำผลงาน
ก็ มันยังพิสูจน์งั้นไม่ได้เพราะว่าผลงานยังไม่ได้ถูกนำเสนอซึ่งเท่าที่ผมได้รับรู้เบื้องหลังการทำงานที่เขาทำอยู่อ่ะ
เออ
ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องดีแน่
อ่า
อืม
ๆมันต้องดีแบบ มั่นใจเลยว่าดี ในมาตรฐานถกลเกียรติวีรวรรณอ่ะ
อ่า
เออ
อ๋อพี่บอย
ผมรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น
เออ
อืม
ในเบื้องหลังของเขาที่ลูกมาเล่าว่าพี่บอยเขารู้สึกดีกับเรื่องนั้นขนาดไหนอะไร
อืม
เออ
feedback จากพี่บอยยังไง บอกมาว่าไงบ้างคะสำหรับตัวเอง
เกี่ยวกับลูกเรา
ก็เป็นอาการของพี่บอยพี่บอยเป็นคนที่ขี้เห่อเหมือนผมเวลามีอะไรที่มันแบบมันได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเขาก็จะแสดงออกเขาก็จะพูดเป็นคนแสดงออกในสิ่งเหล่านั้นก็รับรู้ได้ว่า
อืม
โอเคผมไม่รู้เรื่องว่าเรื่องมันเป็นยังไงการผลงานเป็นไงแต่ดูจากอาการพี่บอยแล้วมั่นใจมาก
อืมกับคนที่
ครับ
เออ
เขาบอกว่าเป็นลูกรักช่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนควรจะเป็นลูกรักช่องไหม
เออ
ก็ลูกรักลูกรักมีหลายคนได้ครับไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวครับ
เออ
เออซึ่งตัวเองเขาก็บอกว่าเขาก็กดดันเหมือนกันที่มีพ่อเป็นพี่ดู
อืม
เพราะเราโอ้โห
ช่วยไม่ได้ครับ ถ้ามันเป็นความกดดันคุณเป็นผู้เลือกคุณจะเลือกว่าอ๋อถูกกดดันก็ได้คุณจะเลือกไม่ถูกกดดันก็ได้
อืม
ไม่ผิดทั้งสองแบบแต่ว่า คุณเลือกไม่เกิดไม่ได้ไง
อืม
เมื่อคุณเกิดมาเป็นลูกของใครคนใดคนหนึ่งแล้วอ่ะคุณจะได้ประโยชน์จากเขาหรือคุณจะได้โทษจากเขา คุณก็ต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองแต่คุณจะแบบขอเปลี่ยนใหม่อะไรมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วไงแต่ทุกอย่างมันแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะ
แต่พี่หลูก็มีการสอนน้องใช่ไหมคะว่าแบบเรื่องการพิสูจน์ตัวเองอะไร
ก็สอนให้ คือผมไม่ได้สอนว่าให้ต้องทำไงแต่ผมสอนให้เขา หาเองว่าเขาควรจะต้องทำอะไร
อืม
และไม่เมื่อเขาเลือกแล้ว ไม่ผิด
อืม
อืม
เมื่อเลือกเป็นแบบนั้นก็ไม่ผิดที่จะ เลือกเพราะทุกคนเลือกไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ไม่มีใครผิด
อืมเราก็มั่นใจในตัวลูกชาย 100%
ครับ
อืมงานลูกเยอะมากได้เจอหน้าลูกบ่อยไหมคะพี่ดู
ครับ มันน่าจะมีแบ่งแบบว่า ลูกไม่ว่างแล้วจ้างพ่อแทน มันมีระบบนี้ไหม ผมเอาไปพ่วงกับเขาก่อนได้ไหม
ต้องมีเนาะต้องมีเนาะ
หรือว่าพ่อลูกคู่พ่อลูก
เออผมเอาไปพ่วงแบบว่าอันไหนมันไม่ว่างได้ไหม
เออเดี๋ยวก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่างอนลูกเพราะไม่ได้
งอนลูกชาย
ไม่ได้งอนมัน
เจอ
เนี่ยมัน discredit ผม
เขาบอกว่าพ่องอนแม่ก็งอนอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ได้ถึงกับงอนแต่แค่ถามว่างานเยอะเหรอไม่เห็นกลับบ้านเลยนะแค่นี้
เออ
แค่นี้เองแค่นี้
อันนี้ก็เป็น feel
เองเล็กๆน้อยๆ
เป็น feel คิดถึงหรือว่าแบบ
เป็น feel แบบเอาพ่อไปทำงานด้วย
เออหรือว่ายังไง
ใช่ ตอนคุณตัวไม่ใช่ต้องไม่ต้อง ผมไม่ต้องเอาพ่อไปทำงานด้วยตอนคุณเป็นเด็กคุณจะข้ามถนนคุณวิ่งมาหาขอจับมือพาข้ามหน่อย คุณอยากได้นี้ขอพาไปทำนี้หน่อย
เออ
ตอนนี้แหละ
ถึงเวลาทวง
แกจะไม่หาฉันเลยเหรอ
เออจะให้ลูกขายงานให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ก็เรียกว่าดีใจกับลูกที่เห็นเขามีงานใช่ประมาณนั้น
ครับครับ ครับก็ทุกคนก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ